ในอนาคตจะเป็นยังไงเขาก็ตั้งคำถามอันแรกเนี่ยเขาต้องการเจเนอเรชันหรือว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยอ้ยก็คือว่าคนที่ทำงานทางด้านสื่อเนี่ยอีกเจเนอเรชันหนึ่งเป็นเจเนอเรชันใหม่ให้เข้าใจอาเซียนนะคะก็คือว่าทำงานเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้น อีกประเด็นนี้ก็คือว่าเรื่องของสื่อเนี่ยต้องเข้าใจประเด็นที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศไม่เฉพาะของประเทศของตัวเองอย่างคุณกวีก็เน้นนะคะก็ถึงว่าต้องเข้าใจประเด็นในประเทศนั้นอย่างถ่องแท้ด้วย ที่3เนี่ก็คือว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยหรือว่าคนที่ทํางานด้านสื่อเนี่ยต้องเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นข้ามพรมแดนนะคะไม่ใช่ประเด็นในประเทศของตัวเองเท่านั้นเพราะว่าเรื่องของการย้ายถิ่นหลังที่มีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยก็จะเพิ่มขยายมากยิ่งขึ้นหรือว่าประเด็นอื่นที่มันออกก้าวข้ามผ่านพรมแดนไปเรื่องของประเด็นสุขภาพที่มันติดต่อจากคนประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งได้หรือว่าประเด็นเรื่องของความมั่นคงต่างๆ ประเด็นต่อไปนะคะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเอกสารหรือว่าเป็นข้อวิชาการต่างๆที่เกี่ยวกับอาเซียนนะคะต้องเข้าใจกฎหมายของประเทศอื่นด้วยระเบียบข้อบังคับหรือว่ากฎต่างๆเนี่ยต้องมีความเข้าใจเช่นถ้าเราเข,เขียนเกี่ยวกับประเทศออ ตัวเองนะคะเราก็อาจจะต้องมีสามารถเปรียบเทียบว,ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างด้วยอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของการเสรีภาพในแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องของสำคัญ ก็สามารถมีการต่อรองทางการเมืองได้แล้วก็เข้าถึงคนที่ทํางานเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นทางด้านการเมือง